สวัสดีครับผม ตอนนี้พามาชมบ้านที่ให้เช่ารายวันนะครับ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งทับเก้าสี่ ด้านข้างเป็นโรงจอดรถ ด้านหน้ามีประตูทางเข้าหนึ่งทาง เมื่อเดินเข้ามานะครับ ไขประตูเข้ามาจะเจอต้นไม้อ่อนนั่งเล่นได้ แล้วเราเองก็ยังสามารถที่จะเดินทะลุวนรอบบ้านได้ บ้านหลังนี้ทุกห้องมีแอร์นะครับ ทุกห้องมีแอร์ ห้องรับแขกเป็นแอร์ตัวใหญ่ เมื่อเราเดินรอบนะครับ เมื่อเราเดินรอบ สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือหน้าต่างจะเป็นฟิล์มกรองแสงนะครับ ป้องกันแสงเข้ามาจากข้างนอกเข้ามา หรือป้องกันคนเข้ามาแอบดูว่าเราทำภารกิจอะไร ด้านหลังก็เป็นที่โล่งๆครับ เดินวนรอบบ้านได้ มีรั้วรอบขอบชิด เพื่อนบ้านก็ห่างออกไปนะครับ เป็นบ้านโดดเดี่ยวมันเกาะกลางถนนเลย ไม่มีคนมาวุ่นวาย แล้วก็วนมาถึงโรงจอดรถครับ ซึ่งบริเวณหน้าบ้านนะครับ ก็จะสามารถที่จะถอยรถเข้ามาจอดด้านข้างได้ กระบะหนึ่งคันหรือรถตู้หนึ่งคัน ถอยได้แน่ๆ มีแท้ง มีแท้งเก็บน้ำไหม ที่นี่น้ำจะไหลตลอดนะครับ แต่ก็สำรองโดยการมีถังน้ำขนาดใหญ่ ขนาดเกือบร้อยลิตรให้นะครับ สองถัง ถังด้านนอกหนึ่งถัง ถังด้านในหนึ่งถัง เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันครับ